ดีครับวันนี้ทางรายการ MP เกษตรอินทรีย์อาเซียน มาเยี่ยมชมสวนแคนตาลูปของเกษตรกรท่านหนึ่งที่อำเภอ อะไรนะฮะตรงนี้
อำเภอเมืองตำบลเขาพระงามค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
ค่ะ
นะฮะเป็นเกษตรกรที่ปลูกแคนตาลูป ส่วนเขาจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวไปสอบถามกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ค่ะดิฉันนางแววตาลาบเกิดค่ะ
นางแววตาลาบเกิดนะครับอ่ะ คน
ครับผมสำริดลาบเกิดครับ
ผมนี่ลาบเกิดนะเป็นคู่กัน
ครับ
ค่ะ
เป็นเกษตรกร
แฟน
ค่ะ
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนครับ
เป็นแฟนกัน
แล้วก็แนะนำโดยคุณ
นิตารุ่งเรืองค่ะ
คุณนิตาลิงเรืองมาให้แนะนำให้การปลูกแคนตาลูป
ค่ะ แคนตาลูปค่ะ
แคนตาลูปเลย
เอาละเรามาถามวิธีใช้ก่อนแคนตาลูปนี่เขาปลูกกันยังไง เอาเมล็ดมาใช่ไหม
เอาเมล็ด
เอาเมล็ดมาก็
มาเพาะ
มาเพาะใส่ถาด
มาเพาะเป็นต้นกล้า
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะแช่คืนเดียวค่ะ
แค่คืนเดียวแล้วก็เพาะเลย
ค่ะ ก็เพาะลงเบ้า
ครับ
อ๋อลองเบ้าลองถาดใช่ไหม
ลงถาด ค่ะใช่ค่ะเวลาย้ายเบี้ยไปเพาะปลูกมันไม่เหี่ยวไม่เฉา
ลงตามร่องนี้ปลูกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อปลูกอย่างนี้เลย
ปลูก
แล้วก็สักกี่วันฉีดครับเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่งฉีดทีหนึ่ง
อ๋อ 7 วัน
จ้ะ
โอ้
ฉีด
7 วันฉีดทีหนึ่ง
โอ้7 วันฉีด
7 วันฉีด7วันฉีดเลย
ค่ะ
ขยันฉีดดีเนาะอย่างนี้เนาะ มันก็เลยออกมาสมบูรณ์อย่างนี้
ออกมา
ใบก็เลยใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใบใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โหใบใหญ่
ใบใหญ่ลูกใหญ่
ใหญ่ลูกใหญ่
ลูกจะเดี๋ยว
ผิวสวย
อธิบายนิดหนึ่งครับผิวอย่างนี้เป็นยังไงเนี่ย
จ้ะ มัน ก็ผิวสวยดีค่ะใส
ใสนะ
ผิวได้
นี่ยังลูกอ่อนนั่นน่ะ
ผิวมันรู้สึกว่ามันจะเกลี้ยงเนาะเกลี้ยงกว่าเก่าแล้วมันก็จะแบบเงา
ใช่ จ้ะ มันจะ
แต่ก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้เนาะแปลงที่เคยไปเห็น หลายๆแปลงก็ไม่เจอเป็นแบบนี้แต่
โอ้งามมาก
เสมอดีด้วย
งามมาก
ห่างกันมันสัก50ไม่ถึง50 เซนนะมีทุกลูก
<laughs> อันนี้เราแขวนทำไมฮะเนี่ย
ลูกเดียว ก็แขวนไม่ให้มันนี่
พื้น
ขั้วมันจะฉีกขาดแล้วก็มันจะติดพื้นทำให้ตูดแตงแตก
อ๋อ
เครือมันจะขาดด้วย
อ๋อ
อ๋อไม่งั้นเครือจะหักจะขาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันลูกใหญ่
มันลูกใหญ่ มันลูกใหญ่กว่าเครือ
อ๋อลูกใหญ่กว่าเครือนี่เลย สวยมากครับ ผิวสวยไม่มีเพี้ยหนอนแมลงเลยฮะ หนักมากน้ำหนักดีมากเลย
อย่างนี้เบอร์เอทั้งนั้นเลยครับ
โอ
อย่างเงี้ย้ผิวสวยอย่างงี้ครับ
ผิวสวยดีนะ
แล้วมันนี่มันยังอ่อนอยู่นะครับผิวมันยังเขียวอยู่ แต่เดี๋ยว ได้ครบกำหนดมันก็ผิวมันจะนวล
อ๋อครบกำหนดจะนวลขึ้น
ครับนวล
ยืนยันหน่อย
ครับ
<laughs> น่าจะล้านแตกไหมรอบนี้
น่าจะล้านแตก
น่าจะล้านแตก
น่าจะล้านแตกโดยประสบการณ์จากการทำมาแล้วใช่ไหม
ใช่
ครับผม10 กว่าปีครับ
เห็นภาพแล้วโอ้ทำแคนตาลูปมา10 กว่าปีแล้วนะ
ครับผม
โชว์นิดนึงครับ เป็นไงครับตั้งแต่ทำแคนตาลูปมาเคยได้ดีขนาดนี้ไหมครับ
ไม่ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงมากภูมิใจไหม
ภูมิใจครับ
คิดว่าขายแล้วจะได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ก็ ไม่กะครับ
<laughs> มันตกขาย ประมาณกี่ลูกเนี่ย
35,000 ลูก
ตกลูกประมาณถั่วเฉลี่ยประมาณสักอะไรโลนึงหรือ2 โล
2 โลครับ
ประมาณ2 โล
ครับ2 โล
เอาตี2 โลโลมาเท่าไหร่
ครับ โลละ
เคยได้17เนี่ย
เคยได้18ครับ
เคยได้18
ครับ
เอาตีแค่ 15เมล็ดพันธุ์
15ครับ เมล็ดพันธุ์50กระป๋อง
50 กระป๋องเป็นเงินประมาณเท่าไหร่
ครับ กระป๋องละ420
420
ครับ
ครั้งที่แล้วนี่50 กระป๋อง
ครับ
ขายได้900,000 กว่าเกือบล้าน
ครับ
ที่กี่ไร่ครับกี่ไร่
10 กว่าไร่ครับ
10 กว่าไร่
ครับ
แล้วแคนตาลูปนี่แค่2 เดือนเลยนะอายุแค่2 เดือนใช่ไหมเนี่ยเก็บเกี่ยวโอ้โห
ครับผม
แล้วรอบนี้เนี่ย มันดีกว่าเดิมไหม
ก็ดีกว่าเดิมครับ
ดีกว่าเดิม
ครับ
มีจะล้านแตกกันบ้างเนี่ย เนื้อที่แค่ไม่ถึง10 ไร่เนาะ
ครับ
แล้วแคนตาลูปมันแค่2 เดือน
2 เดือน
โอ้โหครั้งที่แล้ว2 เดือนก็ซัดไปเกือบล้านแล้ว
ครับ
โอ้น่าลงทุนนะครับ <laughs> 2 เดือนล้าน2 เดือนล้านเลย
ไปด้วยกัน
ก็มั่นใจครับ
เพราะเราเจ้าของสวนด้วยกัน
<laughs> มั่นใจมากส่วนนี้ยังไงแจ็คพอตแตกแน่ครับ
แจ็คพอตแตกแน่เอาล้านแตกเลยนะ
ครับ
ร้าน
พอใช้ผลิตภัณฑ์
แตก
ของ MP เรานี่นะ
MP ครับ
บางทีมันชื่อภาษาอังกฤษจำยากเลยเขาให้ใช้ก็ใช้ไป
ครับมันจำ ก็
ผู้แนะนำมาบอกดีก็ดี
ว่า ครับผม
ได้อะไรครับถ้าอย่างไงก็ติดต่อผ่านทางรายการของเรานะฮะต้องการสนใจเราจะมีผู้แนะนำไปผู้เชี่ยวชาญไปแนะนำวิธีการใช้ให้ถูกต้องถูกวิธีเพื่อจะเป็นมนุษย์เงินล้านเหมือนพี่เขาบ้างครับสุดท้ายนี้เราและทีมงานขอกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ไปพีพีกันไหม จะไปก็รีบไป ใช้พีพีแล้วสบาย จะรวยถ้าใช้พีพี